มาค่ะ วันนี้จะมาทำมาม่าผัดน้ำพริกเผานะ แต่เราจะใช้น้ำพริกเผาของทางร้านนะคะ น้ำพริกเผาเนี่ยเราคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีเลยนะคะ และเราผลิตเองด้วยนะคะ แต่อันดับแรกนะ เราจะใช้น้ำมันจากน้ำพริกเผานะคะ แล้วก็เติมน้ำมันพืชลงไปนะคะ ใช้กระเทียมพริกสดผัดไปกับน้ำมันเลยนะคะ ผัดให้หอมเลยนะ แล้วเราก็ใส่เนื้อน้ำพริกเผานะคะ ใส่เนื้อน้ำพริกเผาลงไปผัดได้เลยนะคะ แล้วมันจะมีกลิ่นหอมมากๆนะคะ ผัดลงไปนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอม แล้วเราก็ใช้ไก่สับที่เราลวกไว้แล้วนะคะ อันนี้แม่ค้าลวกไว้แล้วนะ ผัดไปกับน้ำพริกเผานะคะ ผัดจนมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วเราก็ใส่เส้น ใส่ไส้กรอกไก่ที่เราลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปรุงด้วยเครื่องปรุงนะคะ อันนี้แม่ค้าใช้เส้นบะหมี่ของยี่ห้อซือดะนะคะ ผัดลงไปคลุกให้เข้ากัน แล้วก็ระหว่างนั้นนะคะ เราก็ใช้น้ำไก่ที่เราลวกไว้นะคะ มาเทใส่ แล้วก็ปรุงรส น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ แล้วเราก็ไปเทใส่กะละมังนะคะ ใส่ผักลวกลงไปนะคะ อันนี้แม่ค้าน่ะ ใส่ผักลวกลงไปแล้วนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ และถ้าให้ดีนะ บีบมะนาวใส่ลงไปด้วยนะคะ จะอร่อยมากๆเลยนะคะ ทานแล้วอร่อยมาก สนใจน้ำพริกเผาทางร้าน สั่งในตะกร้าได้เลยนะคะ